ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกสุดหลอนในเกม TOCA LIFE WORLD กับกฎข้อห้ามในการเข้าพักโรงแรมพิศมัย
ณ บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวหนึ่งคน เธอมีชื่อว่า นีนา วันนี้พ่อกับแม่ของเธอไม่อยู่บ้าน ไปทำงานที่ต่างจังหวัด เธอเลยคิดแผนที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนของเธอ ระหว่างช่วงปิดเทอม โทรหาเอวาดีกว่า ฮัลโหล เอวาทำอะไรอยู่อะว่างไหม
นั่งเล่นอยู่จ้า ว่างๆ มีอะไรหรอ
พอดีพ่อกับแม่ฉันไม่อยู่อะว่าจะชวนไปเที่ยวต่างจังหวัด
หืม ดีเลย กำลังอยากไปเที่ยวอยู่พอดี อยู่บ้านเหงามาก
โอเค งั้นไปเตรียมกระเป๋าเลยนะ พรุ่งนี้เจอกันที่สนามบิน เดี๋ยวฉันจะจองโรงแรมไว้
ได้จ้า ได้จ้า แค่นี้นะ บาย
นีนาได้นัดแนะกับเพื่อนของเธอที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันในวันพรุ่งนี้ ระหว่างนี้นีนาก็ได้เลื่อนโทรศัพท์ของเธอ เพื่อที่จะหาจองที่พักเอาไว้ จะได้ไม่ต้องไปหาเองเอาหน้างาน ที่นี่ก็สวยดีนะ แต่แพงไปหน่อย เฮ้ย ที่นี่น่าสนใจ ราคาถูกด้วย แค่คืนละ400เอง แล้วห้องพักก็สวยอีกต่างหาก มีสระว่ายน้ำติดริมทะเลด้วย เอาเลยละกัน เมื่อนีนาจองที่พักเสร็จเรียบร้อย เธอก็ได้รีบไปจัดเตรียมกระเป๋าสัมภาระของเธอ ถึงสนามบินสักที รถติดเวอร์ ว่าแต่เอวามาหรือยังนะ
อ้าว นีนา มาก่อนฉันได้ไงเนี่ย อุตส่าห์รีบมาแล้วนะ
อ้าว เอวากำลังหาอยู่พอดีเลยปะเราไปเช็คอินกันเถอะ
ป้าป้าป้าสวัสดีครับ ขอตั๋วเครื่องบินด้วยครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ 2 ใบนะคะ
ตั๋วสำหรับคุณนีนาและคุณเอวานะครับ เที่ยวบินของคุณทั้งสองอยู่ตอนเที่ยงตรง ระหว่างนี้คุณสองคนเอากระเป๋าเข้าไปตรวจสัมภาระได้เลยครับ
ป้าเอวาเราเอากระเป๋าไปตรวจกันเถอะ มาเร็ว
ป้าป้าป้า
สวัสดีครับ ขอดูตั๋วของพวกคุณด้วยครับ
นี่ค่ะตั๋วสองคน
ที่นั่งของคุณอยู่ที่หมายเลข1และหมายเลข2ครับ
ขอบคุณค่ะ ไปกันเถอะนีนา
ประกาศประกาศ ตอนนี้เครื่องบินของเราจะออกแล้ว ขอให้ผู้โดยสาร นั่งรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยและนั่งตัวตรง ขอบคุณครับ โห ถึงแล้วเอวาที่นี่สวยจริงๆด้วย
ว้าว สวยจริงๆด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยที่สวยๆแบบนี้คืนแค่400 บาทเองอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิปะเราเข้าไปเช็คอินกันเถอะ อยากเข้าห้องแล้ว
สวัสดีค่ะ โรงแรมพิศมัยยินดีต้อนรับค่ะ ขอชื่อลูกค้าที่จองเข้ามาด้วย
ชื่อนีนาค่ะ
อืม คุณนีนาจองไว้เป็นห้องพรีเมียมนะคะสำหรับสองท่านทั้งหมด400 บาทค่ะ
อืม แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอหาตังค์ก่อน นี่ค่ะคุณพนักงาน400 บาท
อันนี้เป็นกุญแจห้องของคุณค่ะ เออ ฉันขอบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในแต่ละห้องจะมีกระดาษที่เขียนกฎไว้ในการพักที่โรงแรมของเรา ให้ลูกค้าเปิดอ่านและทำตามกฎให้ครบทุกข้อ อย่าลืมทำแม้แต่ข้อเดียวเด็ดขาด ใบกระดาษจะวางไว้ที่เตียงค่ะ อ๋ออ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ไปกันเถอะนี้นะ
ไปกันเถอะเอวา ฉันอยากดูห้องแล้ว มันต้องสวยมากๆแน่ๆ เอวาเราถึงห้องแล้วเราดูห้องกันเถอะ เออว่าแต่เขาบอกว่าให้เราไปหยิบกระดาษกดขึ้นมาอ่านอะเราไปหากันไหม
ได้ได้ได้ แต่ก่อนจะเข้าห้อง เธอต้องเอากุญแจออกมาเปิดห้องก่อนนะ
โอเคโอเคฉันหากุญแจก่อน ดูซิห้องจะสวยเหมือนในรูปไหม อืมก่อนที่นี่ดูจะมีสนิมแฮะหูห้องก็ใช้ได้นะเนี่ยเหมือนในรูปเลย
โอ้โห ห้องน้ำนี่ใหญ่กว่าห้องบ้านฉันอีกนะเนี่ย ใหญ่มาก
ใช่แล้วฉันว่าจะมาแช่ในอ่างน่ะโอ้นี่ห้องนอนโคตรสวยอ่ะนี่ห้องนั่งเล่นมีทีวีให้ด้วยแหละ
อุ๊ย ฉันว่าตอนมืดเรามานั่งเล่นเกมตรงนี้ดีกว่า เขามีจอยเกมให้ด้วยทั้งสองอัน แล้วต่อไปเป็นห้องอะไรเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ มีตู้เสื้อผ้าด้วย
ใช่แล้วใช่แล้วใส่เสื้อผ้าได้ไหนดูห้องต่อไปสิโอ้ห้องนี้หรูมากๆเลยอะหูเอวาห้องเนี้ยน่ามานั่งเล่นมากเลยอะดูสิบรรยากาศก็สวยสวยติดริมทะเลอีกต่างหาก
ใช่แล้วใช่แล้ว ฉันว่าจะลงไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปเล่นสระว่ายน้ำด้วยฉันเตรียมชุดแบบบิกินี่มาด้วยแหละ เออ ฉันว่ากดค่อยมาอ่านตอนเย็นเอาก็ได้นะ ตอนนี้เราออกไปเที่ยวเล่นกันก่อนเดี๋ยวมันจะมืด
ได้สิได้สิเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนชุดและฉันเตรียมบิกินี่สวยๆมาเต็มเลย
ไปกันไปกัน
หืม เอวาเราเล่นน้ำกันเหนื่อยมากเลยอะเล่นจนมืดเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่านีนาอย่าลืมไปอ่านกฎที่เตียงนะที่พนักงานเขาบอกไว้อะหน้าเขาดูแบบลกๆลนๆอยู่เหมือนกันนะ
ได้ได้อยู่ตรงนู้นไง ดูเลยดีกว่า
กฎข้อห้ามในการเข้าพักที่โรงแรมพิศมัย สวัสดีค่ะ โรงแรมพิศมัยยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาพักที่นี่ โรงแรมของเราจะมีกฎข้อห้ามในการเข้าพักทั้งหมด 8 ข้อดังนี้ กฎข้อที่ 1 เมื่อคุณเข้าห้องพักแล้ว สิ่งที่คุณห้ามลืมเด็ดขาด คือการล็อกประตูห้องของคุณ สิ่งนี้สำคัญมาก ถ้าคุณลืมล็อก เราจะไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณ กฎข้อที่ 2 ซื้อที่ด้วยเหรียญบาท เพื่อที่ยังสามารถอยู่ที่นี่ได้ อันดับแรกคือการซื้อที่โดยใช้เหรียญบาทเท่านั้น ขั้นตอนในการทำ ให้คุณหยิบเหรียญบาทที่อยู่ตู้ข้างเตียง และกล่าวกับอากาศในห้องว่า เหรียญนี้เป็นของคุณ ห้องนี้เป็นของคุณ ที่นอนนี้เป็นของคุณ แล้วนำเหรียญนั้นวางไว้ในตู้เสื้อผ้า กฎข้อที่ 3 เวลาเที่ยงคืน จะมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบมองคุณอยู่จากห้องน้ำ และเธอจะถามคุณว่า ชอบฟังเรื่องผีไหม คุณจำเป็นต้องตอบว่า ชอบ ถ้าคุณเลือกที่จะตอบเธอว่าไม่ชอบ เธออาจจะโมโหและทำร้ายคุณได้ กฎข้อที่ 4 บางคืนจะมีคนมายืนอยู่ระเบียงห้องของคุณ เขามีรูปร่างที่น่ากลัว และทำท่าเหมือนจะจ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลา กฎข้อที่ 5 เวลาตีหนึ่ง ถ้าคุณได้ยินเสียงผู้หญิงมาเคาะประตูห้องของคุณ หรือเดินผ่านห้องของคุณ ให้คุณคุยกับเธอไปตามปกติ แต่อย่าอนุญาตให้เธอเข้ามาในห้องของคุณเป็นเด็ดขาด เวลาตีสอง ให้คุณลงไปที่ห้องอาหารชั้นหนึ่ง และจัดเตรียมอาหารของคาวหนึ่ง ของหวานหนึ่ง และน้ำอีกหนึ่ง เมื่อคุณเตรียมอาหารเสร็จแล้ว ให้คุณนำอาหารทั้งหมด วางไว้ที่โต๊ะที่อยู่ตรงกลาง จากนั้นให้คุณไปแอบที่หลังเคาน์เตอร์ ในห้องขายของที่ระลึกของโรงแรม ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ห้ามคุณส่งเสียงดังเด็ดขาด กฎข้อที่ 7 เวลาตีสามจะมีพนักงานโรงแรมคนหนึ่งมาเคาะประตูห้องของคุณ เธอชอบนำอาหารอร่อยๆหน้าตาดีมาแจกให้ผู้เข้าพักทุกห้องเป็นประจำ เมื่อคุณเห็นอย่างนั้น ให้คุณรับอาหารนั้นไว้และขอบคุณเธอ เมื่อเธอเดินจากไปแล้ว ให้คุณนำอาหารนั้นไปทิ้งที่ถังขยะให้หมด คุณห้ามนำมากินเด็ดขาด ถ้าคุณนำอาหารนั้นมากิน มันอาจจะกลายเป็นอาหารที่ทำให้คุณสะอิดสะเอียนก็เป็นได้ กฎข้อที่ 8 เวลาตี 5ให้คุณรีบเก็บสัมภาระของตัวเองใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย เพื่อที่จะเตรียมเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนั้น ถ้าคุณเก็บของช้า เจ้าของห้องตัวจริง เขากลับมาอาจจะโกรธคุณและทำร้ายคุณได้ และสุดท้ายนี้ กฎของเราจะเริ่มในเวลาเที่ยงคืน และจะจบลงในเวลา6 โมงเช้า ขอให้ทุกท่านโชคดี หุยเธอ พออ่านเสร็จเรียบร้อยอะที่นี่มันก็ดูแปลกๆนะ ตั้งแต่ราคาห้องแล้วว่ะแค่400 บาทต่อคืน
ก็ใช่นะสิ แต่ กฎข้อที่หนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าให้เราไปล็อกประตูล็อกหน้าต่างให้หมดเลย
งั้นฉันว่าเธอรีบไปล็อกเลยดีกว่า เพราะว่าเราเข้ามานานแล้วว่ายังไม่ได้ล็อกเลย
นี่เอวา ฉันทำกฎข้อแรกเสร็จแล้วนะ เช็ค กฎข้อที่สองคืออะไรหรอ
กฎข้อที่2เขาบอกว่าให้เราไปหาเหรียญบาทที่อยู่ในตู้ข้างเตียงอะเธอ แล้วก็มาพูดกับอากาศในห้องว่าเหรียญนี้เป็นของคุณ ห้องนี้เป็นของคุณ และที่นอนนี้เป็นของคุณ แล้วก็นำเหรียญไปไว้ในตู้เสื้อผ้า แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอเค งั้นฉันไปหาก่อนนะ ที่ตู้ข้างเตียง นี่ไงเอวา งั้นเรามาพูดพร้อมกันเถอะเหรียญนี้เป็นของคุณ ห้องนี้เป็นของคุณ เตียงนี้เป็นของคุณ
และเขาบอกว่าพอพูดเสร็จให้เราไปไว้ในตู้เสื้อผ้าเธอ เอาไปไว้เลย
โอเค โอเค นี่ โอเค ฉันเอาไว้แล้วแหละ แล้วกฎข้อที่สามคืออะไรหรอ เอวา
เขาบอกว่าเวลาเที่ยงคืนจะมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบมองคุณอยู่จากในห้องน้ำอ่ะ แล้วเขาก็จะถามพวกเราว่าชอบเรื่องผีไหม แล้วเราต้องตอบว่าชอบเท่านั้น ถ้าเราตอบว่าไม่ชอบเขาก็จะโกรธอ่ะเธอ
โอ้ไม่นะ ฉันปวดขี้อยู่พอดีเลย
เฮ้ย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ จากในห้องน้ำเหมือนกันน่ะ
อ๋อ ฉันได้ยิน งั้นเราไปดูกันไหม
ไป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  เฮ้ย เธอ
ใครวะเนี่ย น่ากลัวมากเลยอะ
นั่นดิ เขากำลังมองเราอยู่ด้วยอ่ะเธอ
ชอบฟังเรื่องผีกันไหมจ๊ะ เออ เออ ชอบค่ะ ชอบค่ะ ใช่ไหมเอวา
เอ้ยใช่ใช่ค่ะชอบฟังมากเลยค่ะ งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ ไปเร็ว เฮ้ยนี่นาเธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมอ่ะ เหมือนที่กฎเขาบอกจริงๆด้วยอ่ะ
เออ ใช่แล้วใช่แล้ว มันน่ากลัวมากๆเลยล่ะเอวา
ลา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  อืม ฉันว่าวันนี้ก็น่าจะเงียบแล้วนะเธอ ดูไม่น่าจะมีอะไรแล้วว่า
อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเรานั่งเล่นสบายๆเลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ สาวสวยสองคน
เฮ้ยเธอได้ยินเสียงอะไรไหมอะเมื่อกี้แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยอะ
เออเธอฉันก็ได้ยินน่ะเสียงมันโหยหวนน่ากลัวมากแล้วมันก็พูดว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเหมือนเพลงเลยอ่ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยอ่ะ
ฉันจะฆ่าพวกแก เพราะตรงนี้คือห้องของฉัน เดี๋ยวตอนเที่ยงคืนฉันจะมาหาพวกแกไหม
เฮ้ยเธอมันหายไปแล้วอะเธอเห็นมันเมื่อกี้ไหม
เห็นดิเธอน่ากลัวมากฉันว่ามันก็ดึกแล้วนะเราไปเข้านอนกันดีกว่าไหมเผื่อแบบจะได้หลับปุ๋ยไปเลยจะได้ไม่ต้องรับรู้อะไร
เออฉันก็ง่วงเหมือนกันอะงั้นเรารีบไปนอนกันเถอะ เฮ้อจะง่วงมากเลยแหละ เอ๊ะ เอวาเธอได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ไหมเหมือนคนเคาะประตูเลยอะ
ได้ยินได้ยินฉันก็เลยตื่นมานี่ไงฉันนึกว่าฉันได้ยินคนเดียวอะ เหมือนในกฎข้อห้าที่เขาบอกไว้เลยอะ ถ้ามีคนมาเคาะประตูห้องของเราให้เรารีบไปเปิดแล้วก็ไปคุยกับเขาแต่ว่าห้ามให้เขาเข้ามาเด็ดขาดนะ
งั้นเราไปเปิดด้วยกันเถอะฉันไม่กล้าไปคนเดียวหรอกเดี๋ยวฉันจะตุยเย่วาตาราเบ้ไอโกะเอานะ ไปเร็ว มีใครอยู่ไหม
เออสวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะดึกดึกดื่นดื่น
อ๋อ ฉันน่ะ แค่เมื่อยขานิดหน่อยฉันอยากไปนั่งเก้าอี้ตรงนู้นจังในห้องของเธอน่ะฉันขอเข้าไปได้ไหมฉันเข้าแล้วนะฉันไม่เกรงใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะออกไปเลยออกไปนี่แน่ เธอเขาเกือบเข้ามาแล้วว่า
นั่นดิฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบเนี้ยฉันนึกว่าแบบแค่จะมาคุยเฉยๆอะ เอ้ยเข้าห้องกันดีกว่า
อีสองตัวนี้ไม่อยู่กดกูเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยไปห้องอื่นดีกว่า
ขนาดนี้เป็นเวลาตีสองแล้ว เธอเขาบอกว่าตีสองอ่ะให้เรารีบลงไปห้องอาหารชั้นล่างนะแล้วก็ไปจัดเตรียมอาหารน่ะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปจัดเตรียมอาหารให้ใครฉันว่าเรารีบลงไปกันดีกว่า
ได้ได้เออฉันว่านะฉันจะจัดเตรียมอาหารสปาเกตตี้ไก่ให้เขาว่ะ
หูยเธออาหารน่ากินมากเลยอ่ะอยากจะกินสักคำหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องรีบเอาไปวางนะฉันรู้สึกว่าอยากออกจากโรงแรมนี้เร็วๆแล้วว่ะเธอ มันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวชะมัดแล้วก็เขาบอกว่าให้ไปซ่อนที่หลังเคาน์เตอร์ในห้อง ซื้อของที่ระลึกอะ
เอองั้นเรารีบไปกันดีกว่าไปไปไป
แต่ทำไมเราต้องแอบด้วยล่ะ
นั่นนะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
โอ้ยอาหารน่ากินมาก น่ากินเลยแล้วกัน แซ่บว่ะ ไม่ได้กินแบบนี้มานานมาก ยังหิวอยู่เลยอ่ะ ไปหากินที่อื่นกันต่อเถอะ
เฮ้ย เธอได้ยินเสียงเมื่อกี้ปะ
ได้ยินดิแต่ว่าฉันพยายามทำให้แบบฉันไม่เสียงดังอ่ะ
อ๋อ งั้นเรารีบขึ้นห้องกันเถอะเธอ ฉันต้องการหลับปุ๋ยแล้วก็ออกไปจากโรงแรมนี้เร็วๆแล้วว่ะ อุ้ยโคตรมันเลยเฮ้ยเธอฉันจะตายฉันจะตายเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยดูดิอุ้ยฉันก็จะตาย หุย เธอ เหมือนฉันได้ยินเสียงก๊อกก๊อกนะใครมาเคาะประตูอีกแล้วเนี่ย
อีกแล้วเหรอ งั้นเราลองไปดูก่อนก็ได้
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ในห้องไหมคะ
มีค่ะมีค่ะมาแล้วค่ะเออว่าไงคะคุณพนักงาน
เออพอดีฉันเห็นว่าอาหารนี้มันหน้าตาน่าอร่อยมากเลยล่ะค่ะฉันก็เลยเอามาให้คุณทั้งสองคนได้ลองกิน
หุยน่ากินมากเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณพนักงานเดี๋ยวฉันจะกินคนแรกเลยนะ
นี่นีน่าเธอลืมไปแล้วเหรอว่าในกฎเขาบอกว่าห้ามกินน่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะทานให้อร่อยล่ะ <laughs> หุยเธอเหมือนในกฎเขาบอกจริงๆด้วยอ่ะแต่ว่าเราต้องรีบเอาไปทิ้งนะ
เออเธอเดี๋ยวก่อนแต่ว่ามันน่ากินมากเลยนะฉันอยากลองกินสักเส้นสองเส้นน่ะ
เออฉันก็ว่ามันก็น่ากินอยู่นะกินไปสักนิดสักหน่อยมันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกเธอลองกินดูดิ
ได้ได้ เออเธอ ทำไมมันมีไส้เดือนแล้วก็หนอนเต็มสปาเกตตี้ไปหมดเลยอะ
เอ้ยเธอนั่นดิ จากอาหารหน้าตาน่าอร่อยกลับมีไส้หนอนยัวเยียเต็มไปหมดเลยอ่ะฉันว่าเธอรีบทิ้งดีกว่า
โอเคโอเค อุ้ยอู้ เธอโคตรน่าเกลียดเลยอะ
แหวะ ขนาดนี้เป็นเวลาตี 5แล้ว เธอ ตอนนี้มันตี 5แล้วนะ เขาบอกว่าให้เรารีบเก็บของ แล้วก็รีบออกไปเช็คเอาท์ว่า
อ๋อ งั้นเรารีบไปเก็บของเถอะ โอ้ ดีนะที่เอาเสื้อผ้าออกมาไม่ได้เยอะ งั้นฉันเปลี่ยนชุดเลยละกัน ฉันเอาชุดนี้ เก็บของ เก็บของ ของเธอเก็บหมดยังเหรอ
ของฉันเรียบร้อยปะฉันว่าเราไปเช็คเอาท์กันดีกว่า เออ พี่คะ มาเช็คเอาท์ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นยังไงบ้าง ที่นี่หลับสบายดีไหมล่ะ
เออ เออ สบายค่ะ สบายมากเลยค่ะ ใช่ไหมเอวา
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ สบายมาก แบบไม่เคยสบายมาก่อน
งั้นพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ ไปเร็วเอวา
ไว้เจอกันใหม่